สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้แนวทางดับหลักร้อยนะครับผมแนวทางเลขดับหลักร้อยเลขที่ไม่มานะครับสถิตินะครับเป็นแค่สถิติเท่านั้นตัวเลขมีเข้าและมีหลุดหลักร้อย10บนหน่วยบนหน่วยบนหลักร้อย10บนหน่วยบนหน่วยบนนะครับเป็นสูตรนะครับใช้หลักร้อยบวก10บนหน่วยบนหน่วยบนบวกกันนะครับ8 3 24เอา4บวก3เท่ากับ7นะครับ7ดับมาที่3นะครับ16กุพฤษภา68 7ดับมาที่3 7ดับอยู่1มิถุนา1ดับมาที่3 1ดับอยู่2 16มิถุนา2ดับมาที่3 2ดับอยู่1กรกฎานะครับ6ดับมาที่2 6ดับอยู่1 16กรกฎา8ดับมาที่3 8ดับอยู่แล้วก็1สิงหานะครับ3ดับมาที่8 3ดับอยู่แล้วก็16สิงหา7หลักดับหลักร้อยนะครับตรงนี้จะเป็น8 5เป็น13นะครับ3บวก2 5บวกอีก2เป็น7 7ดับ7ไม่มานะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขนะครับมีเข้าและมีหลุดนะครับตรงนี้ได้7ดับหลักร้อยนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ